ทดสอบ
กำ
ว่าเราจะมีจริงไหมโอเคอันนี้คือทดสอบ
ลังสิว่าพระรอดเนี่ยวะ
นิมนต์จับ
เอาไปเอามาพระเอาไม้ตัวนี้
007นิมนต์จับ ศักดารอ
ให้กดตีนเว้ยกดตีนเลยเฮ้ยกดตีนเฮ้ยเฮ้ยเกียร์น้ำมาด้วยเฮ้ย
ไอ้ทำอะไรกันอ่ะฮะ ทำอะไรกันเมื่อกี้นี่ไอ้เป็นไส้ศึกหรือเปล่าไอ้จับใหม่ดิ ไส้ศึกหรือเปล่า จับใหม่เอ้ย
ป้าดึงข้อพระ ดึงไปสิเนาะว่าหันไหม
แจ็คมึงคือพายดิแจ็ค
เปิดดีๆนะโยมหนม
ทำอะไรอีก
เนี่ย
ฮะ เอาดีๆดิ
ให้กูถามนะมันยังคือบ่เห็นสีแดงมา ฮะ
ฮะกูกับนี้เตะล่ามเหมือนกันเลยไอ้ เอาจับไป
จึ๊งจึ๊ง เฮ้ยกดตีเลยกดตีเลย
เย้มา
มื่นตายมันใช่เด็กวัดหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ
โยมโอ้คุณนายเด็กวัดบักปอบมีด้วยเนาะ
แดงทบ2
วบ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 
พระร่วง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 ร่วงแล้วเรื่องเลย
งานนี้พระไม่รอดเดี๋ยวรอ เดี๋ยวลงทะเบียนด้านนี้เลยลงทะเบียนด้านนี้เลย
เอาเด็กวัดนี้จากข่อยนะวะ
พาไปลงทะเบียน ลงทะเบียนนะ เอาศักดาจับปิยะรอ
เฮ้ย จับไหลเว้ยเฮ้ยจับไหลเว้ย
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยกดตีนนะจับมือเฮ้ย
มึงนี่จะต่อยทหารอย่างเดียวเลยไอ้ห่า
เฮ้ยให้เกียรติหน้าม้ากูด้วยเฮ้ยกูไว้มาเกือบ200 กว่าปีแล้วเนี่ย
เอาศักดาจับปิยะรอ
เฮ้ยจับไม่ถึงเว้ยกดตีนแล้วเว้ยเฮ้ยกดตีนแล้วเว้ย
มึงได้ใบแดงแน่นอน
บักกีเถอะม้าเนี่ยมันขึ้นนั่นจับเถอะวะ
เฮ้ยให้เกียรติหน้าม้ากูด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวเราตรวจฉลากก่อนแป๊บนึง
ชีวิตมึงบ่ยื่นดอกมึงกี่ตีแต่ทหารเนี่ยนี่
มาจับ
เอาเหรอ เฮ้ยกดตีนมันอยู่มันเฮ้ย
กูก็จะว่าจับทีละสองเทียนี่แหละ
เฮ้ย ผู้พันสั่งให้ทำแล้วก็ทำเฮ้ย
วิดพื้นโชว์มันสิ
เออ